สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป หนึ่ง คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ บทที่ เจ็ด การวัดน้ำหนักแบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ ตอนที่ หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง แม่ทำคุกกี้ถั่วโดยใช้ส่วนผสมจากไข่ขาว สอง ขีด น้ำตาลทราย สี่ ขีด ถั่ว ห้า ขีด แม่ใช้ส่วนผสมทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆเราลองมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาจากรูปนี้ก่อนนะครับ เด็กๆยังไม่ต้องเขียนรูปลงไปนะครับ จากส่วนผสมของคุกกี้ถั่วประกอบไปด้วยไข่ขาว สอง ขีด น้ำตาลทราย สี่ ขีด ถั่ว ห้า ขีด ดังนั้นแม่ใช้ส่วนผสมทั้งหมดคือ สอง บวก สี่ บวก ห้า คำตอบที่ได้จะต้องเพิ่มขึ้น เมื่อเรานำเอาส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน นี่คือวิธีคิดหาคำตอบของข้อนี้นะครับอ้าวคราวนี้เราจะไปหาคำตอบโดยการแบ่งโครงสร้างของโจทย์ปัญหาตามหลักการที่เราเรียนรู้มา แม่ทำคุกกี้ถั่วโดยใช้ส่วนผสมจากไข่ขาว สอง ขีด เราจะใส่เครื่องหมาย ขีด บอก หนึ่ง ถูกไหมครับ เป็นสิ่งที่โจทย์บอก หนึ่ง น้ำตาลทราย สี่ ขีด หลัง สี่ ขีดใส่เครื่องหมาย ขีด เป็นสิ่งที่โจทย์บอก สอง ถั่ว ห้า ขีด เป็นสิ่งที่โจทย์บอก สาม เพราะสิ่งที่โจทย์บอกมามี สาม ส่วน และส่วนสุดท้ายมีคำว่าเท่าไหร่ ซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกับคำว่ากี่ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ ดังนั้นจึงเป็นส่วนที่ สี่ ของโครงสร้างของโจทย์ปัญหาข้อนี้แบ่งออกเป็น สี่ ส่วน มีคำถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่เราจะวิเคราะห์ในการหาคำตอบคิดอย่างไรนะครับ คำตอบคือคิดบวกดังนั้นจึงสร้างประโยคสัญลักษณ์เป็น สองบวกสี่บวกห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบของเลขสามจำนวน ทำอย่างไรก่อนนะครับ หาคำตอบของสองจำนวนแรกหรือสองจำนวนหลังก่อนก็ได้นะครับในที่นี้คุณครูหาคำตอบโดยใช้สองจำนวนแรก สองบวกสี่ เอาเลขมากก็คือสี่ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสองนับต่อจากสี่เป็นห้า หก ดังนั้น สองบวกสี่เท่ากับหก แล้วนำเลขหก ไปบวกกับเลขห้าโดยเอาหกไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกห้า หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้ตอบสิบ เอ็ดนั่นก็คือสองบวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด นำเลขคำตอบมาเขียนในช่องตอวตอบด้วยเลขไทยตอบสิบเอ็ดขีดหรือ กี่กิโลกรัมกี่ขีดนะครับเด็กๆเลขหนึ่งตัวแรกอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นหนึ่ง สิบดังนั้นคือหนึ่งกิโลกรัมกับอีก หนึ่งขีดถูกไหมครับ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะอะไรนะครับบอกเหตุผลในเชิงคณิตศาสตร์ก็ต้องนำตัวเลขคำตอบสิบเอ็ดมาเป็นคำตอบเหตุผลเพราะสิบเอ็ดเป็นจำนวนที่มากกว่า สอง สี่ และห้าที่เป็นตัว บวกถูกไหมครับ เนื่องจากสิบเอ็ดเป็นผลบวกจึงต้องมีค่ามากกว่าทั้งสามจำนวน ข้อสองแตงโมครึ่งลูกหนักเก้าขีดแตงโมหนึ่งซีกเบากว่าแตงโมครึ่งลูก สามขีด ถามว่าแตงโมที่เราผ่าเหลือหนึ่งซีกหนักกี่ขีดครับ เราลองไปดูภาพนี้ประกอบก่อนนะครับ แตงโมครึ่งลูกมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเก้าขีด แล้วนำแตงโมมาหั่นเหลือหนึ่งซีก ปรากฏว่าน้ำหนักมันต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ลดลงถูกไหมครับ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบากว่านั่นเอง แต่เบากว่ากี่ขีดนะครับ สามขีด ดังนั้นแตงโมหนึ่งซีกมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ หกขีด นั่นคือจำนวนที่เหลืออยู่ในส่วนนี้ถูกไหมครับ คราวนี้เราจะไปหาคำตอบอีกวิธีหนึ่ง ตามหลักการที่เราเคยเรียนรู้มาเรื่องของโครงสร้างของโจทย์ปัญหา เด็กๆลองมาดูนะครับ เราจะแบ่งส่วนโครงสร้างของโจทย์ปัญหาว่าอย่างไร แตงโมครึ่งลูกหนักเก้าขีดใส่เครื่องหมาย ขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก หนึ่ง แตงโมหนึ่งซีกเบากว่าแตงโมครึ่งลูกสามขีดใส่เครื่องหมาย ขีดเป็นส่วนที่โจทย์บอก สอง มีคำว่ากี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นคือคำถาม เป็นหมายเลขสาม นี่คือสามส่วนโครงสร้างของโจทย์ปัญหา แตงโมครึ่งลูกหนักเก้าขีดจะเป็นตัวตั้ง ลบด้วยแตงโมที่เบากว่าคือแตงโมหนึ่งซีก แล้วมีน้ำหนักที่เบากว่าสามขีด นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะครับ เก้าลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับสาม เพราะตัวไม่ทราบค่าหมายถึงแตงโมหนึ่งซีก การหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่า เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวทราบค่าคือเลขเก้าและสาม ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบคิดวิธีลบดังนั้นเอาสามนับต่อไปหาเก้า สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้คำตอบมาเท่าไหร่นะครับ หก ดังนั้นเก้าลบหกเท่ากับสาม คำตอบข้อนี้จึงตอบทั้งหมด หก ขีด เขียนเลขหกเป็นเลขไทยในช่องตอบอบตอบด้วยนะครับ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะเวลาเราเขียนเหตุผลต้องเอาเลขหกมาเขียนนะครับ เพราะหกเป็นอย่างไรนะครับ สังเกตดูสิ เพราะหกคือจำนวนที่น้อยกว่าเลขตัวตั้งเก้าถูกไหมครับ ข้อสาม อ่านน้ำหนักเติมตัวเลขแสดงจำนวนและแสดงวิธีคิดหาคำตอบ ทุเรียนหนักกี่กิโลกรัม เด็กๆสังเกตเข็มเครื่องชั่งสปริงของทุเรียน เข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่เลขอะไรนะครับ เลขสาม ดังนั้นทุเรียนหนักสามกิโลกรัม ฟักทองหนักกี่กิโลกรัมครับ ไปดูเครื่องชั่งสปริง ที่ชั่งน้ำหนักฟักทอง เข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่เลขสาม ดังนั้นฟักทองหนักสามกิโลกรัม สับปะรดหนักกี่กิโลกรัมครับ เด็กๆไปดูที่เครื่องชั่งสปริงที่ชั่งน้ำหนักสับปะรด เข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่เลขหนึ่ง ดังนั้นสับปะรดหนักหนึ่งกิโลกรัม คำถามถามว่าถ้าแตงโมหนักกว่าสับปะรดหนึ่งกิโลกรัม แตงโมหนักเท่าไหร่ นี่คือแตงโมที่เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจะนำไปชั่ง ซึ่งยังไม่ทราบคำตอบ ดังนั้นในการหาคำตอบเราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ แตงโมคือตัวไม่ทราบค่านะครับ หนักกว่าคือการลบลบด้วยสับปะรด ซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม แล้วหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ ตัวไม่ทราบค่าลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง การหาตัวไม่ทราบค่า ให้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวที่ทราบค่าคือเลขหนึ่งกับหนึ่ง ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดบวก ดังนั้นหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง แตงโมหนักสองกิโลกรัม คำถามที่สอง ถ้าจะซื้อของสองอย่างให้ได้น้ำหนักรวมหกกิโลกรัม จะซื้ออะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเด็กๆ คุณครูให้เด็กๆเขียนน้ำหนักบนรูปของสิ่งของที่ชั่งให้ครบทุกรูปก่อนนะครับ เริ่มจากทุเรียนหนักสามกิโลกรัม เขียนเลขสามกำกับไว้ด้วย สับปะรดหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ฟักทองหนัก สาม กิโลกรัม และแตงโมที่เราหาน้ำหนักมาได้เมื่อกี้ หนัก สอง กิโลกรัม เด็กๆเขียนน้ำหนักกำกับเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะซื้อของสองอย่าง เน้นว่าสองอย่างแล้วได้น้ำหนักรวม หก กิโลกรัม เด็กๆจะเลือกสิ่งของชนิดใดนะครับ คำตอบคือ ทุเรียนกับฟักทอง เพราะทั้งสองชนิดเมื่อเอาน้ำหนักมาบวกหรือเอามารวมกัน นั่นก็คือ สาม บวก สาม เท่ากับ หก นอกนั้นเอามาบวกรวมกัน คำตอบจะไม่เท่ากับ หก นะครับ ดังนั้นตอบ ซื้อทุเรียนกับฟักทอง จึงจะได้น้ำหนัก หก กิโลกรัม คำถามข้อต่อมา ถ้าจะซื้อของสามอย่างให้ได้น้ำหนักรวม หก กิโลกรัม จะซื้ออะไรได้บ้าง จากเมื่อกี้เราซื้อแค่สองอย่างแล้วได้น้ำหนัก หก กิโลกรัม คราวนี้ให้ซื้อสามอย่าง เด็กๆสังเกตดูนะครับว่าเราจะซื้อสิ่งของชนิดใดบ้างนะครับ ที่รวมกันสามอย่างแล้วได้ หก กิโลกรัมครับ คำตอบคือ ซื้อทุเรียน สาม กิโลกรัม ยังขาดอีกเท่าไหร่นะครับ สาม กิโลกรัม ถูกไหมครับ ถ้าเราจะไปซื้อฟักทองเลยได้ไหม มันจะได้แค่สองอย่างใช่ไหมครับ ไม่ได้สามอย่าง ดังนั้นต้องไปซื้อสับปะรด หนึ่ง กิโลกรัม สาม บวก หนึ่ง เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ เป็น สี่ ถูกไหมครับ ดังนั้นยังขาดอีก หนึ่ง อย่างก็คือแตงโม สอง กิโลกรัม ดังนั้น ข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า สาม บวก หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ หก ดังนั้นสิ่งของที่เราจะซื้อตอบ ซื้อทุเรียน ซื้อสับปะรดกับแตงโม แต่ถ้าเด็กๆไม่ตอบว่าซื้อทุเรียนเด็กๆจะตอบว่าอะไรครับ ซึ่งได้น้ำหนักรวมเท่ากับ หก กิโลกรัมเท่ากัน คำตอบคือ ซื้อฟักทอง ดังนั้นเด็กๆสามารถเปลี่ยนจากซื้อทุเรียนเป็นซื้อฟักทองได้ให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสี่ ไนท์หนักสี่กิโลกรัม หลังกิโลกรัมใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก หนึ่ง ดรีมหนักเท่ากับไนท์ หลังคำว่าไนท์ใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก สอง แต่ยังไม่มีตัวเลขสังเกตดูดีๆนะครับ และนิ้งหนักกว่าดรีมเจ็ดกิโลกรัม หลังเจ็ดกิโลกรัมเป็นสิ่งที่โจทย์บอก สาม มีคำว่าเท่าไร มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่ากี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามจึงเป็นโครงสร้างของโจทย์ปัญหาในส่วนที่สี่ ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้มีสี่ส่วนนะครับ นั่นคือบอกหนึ่งบอกสองบอกสาม และโจทย์ถาม จากสิ่งที่โจทย์บอกหนึ่ง คือไนท์หนักสี่กิโลกรัม เราจึงนำมาเขียนเป็นคำตอบก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกสอง Dream หนักเท่ากับไนท์ดังนั้น Dream หนักสี่กิโลกรัม คำถามให้เราคิดว่านิ้งควรหนักกว่าหรือเบากว่าสี่กิโลกรัม เด็กๆต้องไปวิเคราะห์ตรงตำแหน่งนี้ก่อนนะครับว่านิ้งหนักกว่า Dream นิ้งหนักกว่า Dream เมื่อ Dream หนักสี่กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักของนิ้งก็ต้องหนักกว่าถูกไหมครับ เด็กๆวงกลมคำตอบไว้ด้วย แต่หนักกว่าเท่าไหร่ล่ะครับ เราจะต้องนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบ จากสิ่งที่โจทย์บอกสามนี้มานะครับ นิ้งคือตัวไม่ทราบค่า หนักกว่าคือลบ หนักกว่า Dream Dream มีน้ำหนักสี่กิโลกรัม คือลบด้วยสี่แล้วได้คำตอบเท่ากับเจ็ด ดังนั้นในการหาคำตอบน้ำหนักของนิ้ง จึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าตัวไม่ทราบค่าลบสี่เท่ากับเจ็ด ในการหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าต้องเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเลขสี่กับเจ็ดตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดบวก ดังนั้นเอาสี่บวกเจ็ดได้คำตอบเท่าไหร่นะครับเด็กๆเอาเจ็ดไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสี่นับต่อจากเจ็ดเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดังนั้นนิ้งหนักสิบเอ็ดกิโลกรัม น้ำหนักรวมของทั้งสามคนก็คือคำถามถูกไหมครับที่ถามว่าแต่ละคนหนักเท่าไหร่ เด็กๆน้ำหนักรวมของทั้งสามคนควรหนักกว่าหรือเบากว่าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ เพราะสิบเอ็ดกิโลกรัมเป็นน้ำหนักของนิ้ง เมื่อเอาทั้งหมดมารวมกันเด็กๆคิดว่ามันจะหนักกว่าหรือเบากว่าครับ คำตอบคือหนักกว่า จึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า สี่บวกสี่บวกสิบเอ็ด นั่นก็คือน้ำหนักของไนท์น้ำหนักของ Dream และน้ำหนักของนิ้งเอามารวมกัน หาคำตอบ เอาสี่บวกสี่ได้เท่ากับ เอาสี่ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสี่นับต่อจากสี่เป็น ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเอาแปดไปบวกสิบเอ็ด เอาเลขอะไรไว้ในใจดีครับ เอาเลขสิบเอ็ดไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกแปดนับต่อจากสิบเอ็ดเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ดังนั้นข้อนี้ได้น้ำหนักรวมเท่ากับสิบเก้า ตอบน้ำหนักรวมของทั้งสามคนเป็นสิบเก้ากิโลกรัมในช่องตอบตอบเขียนเลขคำตอบด้วยเลขไทย ยากไหมครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึก ครั้งต่อไป สวัสดีครับ